ปึ๊บ อุ้ยทุกคนมากระตุกนิดนึงปะนิดนึงอะทำไมดวง5ดาวมันก็เอาเรื่องอยู่นะอาจจะได้ใช้ปีกเลยก็ว่าได้นะมันจะให้เราเลือกซ้ายกับขวาเลยครับมันต้องเป็นออมืดสักข้างแล้วล่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ครับผมเรากลับมากับเกม Summoner War Sky Arena กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะเกมดีเกมเดิมครับผมก็ยังเล่นอยู่นะครับเล่นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแหละโอ้โหมาขนาดนี้แล้วไม่ทอดทิ้งกันแน่นอนแต่ช่วงนี้ก็มีน้อยๆไปบ้างนะครับแต่วันนี้ผมกลับมากระชิงมันอีกแล้วนะฮะเนื่องจากว่าไอ้ตู้ออมืดเนี่ยเราเรียกมันว่าตู้ออมืดได้ไหม <laughs> ใครที่ไม่มีออมืดเนี่ยไอ้กิจนี้ก็น่าจะเลือกกันแทบทุกคนอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวแม่งปรับมาจนแบบโกงจนบกเค้นขนาดนี้เนี่ยคนไม่มีกับมีเนี่ยชีวิตต่างกันขนาดนี้เนี่ย
With me, without me. With me, without me.
ก็ต้องเลือกอยู่แล้วเนอะคนที่ไม่มีแล้วตู้ออมืดเนี่ยมันกำลังจะหมดในอีกประมาณ2วันนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เลยแบบกระชิงมาสู้ซะหน่อยเพราะว่าถ้าไม่เติมตอนนี้เนี่ยไปเติมเปิดตอนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นออมืดโอกาสได้เยอะเท่านี้แล้วไงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเปิดกันสักหน่อยละกันนะครับมี scroll ที่ระลึก11ปี60ใบ scroll ข้ามท่า11ใบนะครับแล้วก็มี scroll แสงมืดประมาณ20ใบนะครับรวมๆที่กระชิงไปในคลิปนี้เนี่ยโอ้โหน่าจะประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับแล้วถ้าใครกำลังจะหาร้านเติมเกมที่สามารถเติมได้ถูกกว่าเราเติมเองจากในเกมนะครับนี่เลยครับผมเติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายพร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือนเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ก็ประมาณนั้นเลยนะครับช่วงนี้ก็ผมแบ่งเติมหลายเกมเหมือนกันก็ถือว่าลดไปได้เยอะแต่แม้จะเติมเกมนู้นเกมนี้นะครับ Summoner War ก็ยังเป็นเกมหลักของเราอยู่ดีนะฮะที่อาจจะมีเหนื่อยอาจจะมีท้ออาจจะมีงีดไปบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังกลับมาเนอะมันก็ยังเป็นเกมที่อบอุ่นอยู่เสมอมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก scroll อะไรก่อนดี scroll ครบรอบที่ระลึก11ปีเลยแล้วกันเนอะ มาเดี๋ยวไป Channel 12มาทำไมผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมย้ายแท่นมาตรงนี้เนี่ยดวงนี่คือแบบโอ้โหแต่ไม่เป็นไรผมจะลองตะแบงเปิดตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่ location หรอกมันเกี่ยวที่ timing นี่แหละบาปบุญคุณโทษ <laughs> โอเคตอนนี้ใครดูอยู่นะครับก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ฝาก Subscribe Channel ของ OB กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ากำลังใจของคนดูนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ผมแบบยังสู้ยังพยายามแบบมา stream เกมนี้อยู่เนอะเพราะด้วยเกมเนี่ยมันไม่ต้อนรับผมแล้วครับมันไม่เอาอะไรมาให้ผมและหลังๆเนี่ยโหแบบคลิปละ 20K ลองย้อนกลับไปดีน่าจะเกิน10คลิปแล้วอะไม่คาดหวังอะไรมากครับวันนี้ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง3 2 1ไปครับ แสงสีฟ้าวะผมได้เปิดแสงสีม่วงไว้ปะจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ขอเช็คแป๊บ เราไม่ได้เปิดแสงสีม่วงเอาไว้นะครับไม่ต้องเปิดดีกว่าเนอะจะได้ลุ้นๆมา โอ้โห ไม่เงยแต่ถ้าไม่ผ่าเลยเนี่ยก็ชัดเลยนะครับว่าเข้มไม่ต้องเปิดดีกว่าเนอะจะได้ลุ้นๆ <laughs> เอาหน่อยไอ้หนูเหลือ40ใบแล้ว สกอร์ครบรอบ11ปีนะครับ ขอ5ดาวแสงมืดบ้าง มีโอกาสได้5ดาวแสงมืดนะ ไปเรื่อยๆ5ดาวแสงมืดหน่อยครับ เพราะด้วยเกมเนี่ยมันไม่ต้อนรับผมแล้วครับมันไม่เอาอะไรมาให้ผมและหลังๆเนี่ยโหแบบคลิปละ 20K ลองย้อนกลับไปดีน่าจะเกิน10คลิปแล้วอะไม่คาดหวังอะไรมากครับวันนี้ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เฮ้ยใบสารแสง เฮียแม่งซ้ำโอ้ยปวดหัวเลย โอเคครับออกมาเป็น5ดาวแสงมืดแต่ซ้ำมาดิน้องโอ้โห อะไรครับเนี่ยแบบงงๆแรกคงจะไม่เข้าใจ Slayer ธาตุแสงนะครับ โอ้ยหัวจะปวดยังไงสิ สงสาร <laughs> ไอเบลบอกสงสาร เฮ้ยชีวิต เป็นโควาซี่ก็ไม่ได้เป็นล่มแสงก็ไม่ได้ต้องมาเป็นในเสงเค้กเนี่ยแต่ก็ได้ไม่ควรบ่นครับได้ก็ดีแล้วมาอีก20ใบลุย ฮึบ5ดาวแสงมืด5ดาวแสงมืด ขอหน่อย โอ้โหไม่มาแล้วครับ คีเมล่ามืดตัวอื่นใส่สนับตัวนี้ถือขวานนะฮะ <laughs> มาอีก10ใบฮึบ โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ผ่าเลยดิ เรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ยนี่คือเราได้5ดาวแสงมืดจากไอ้สกอร์ครบรอบ11ปีแล้วใช่ไหมพี่ปรับตัวไม่ทันว่ะ <laughs> ผมปรับตัวไม่ทันว่ะน้องๆพี่ควรต้องรู้สึกยังไงดีครับเนี่ยโอ้แล้วประเด็นคือมีอยู่แล้วไงใบสันแสงเนี่ยเสงเคล็กนะครับชื่อเล่นชื่อเคล็กเพื่อนๆเรียกกันเสงเคล็กเคยฮอตฮิตขึ้นมาอยู่แว็บหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็กระแสนิยมเนี่ยตกไปอีกแล้วนะเป็นตัวเร่งเกรดแต่ว่า speed ต้นดันต่ำก็เลยอาจจะใช้ตึงๆใช้ยากนิดนึง มา เฮ้ย ทำไมมันย่อยไม่ได้วะครับอ๋อมันต้องย่อยกดตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ โอเคถ้าเราย่อยไปเราจะได้หินนี่มารับคริสตัลโบราณเพิ่มอีก300ชิ้นแล้วพอเราได้ไอเม็ดมาเราก็ต้องใช้อีก600เศษม่วงโอ้ยกว่าจะแลกไอปีกลุงนี่ได้นี่แม่งโคตรลำบากชีวิตเลยว่ะน้องๆ <laughs> อะไรวะเนี่ยบ้าเอ้ยแล้วใครมันจะไปมีไอ้600เศษวะเนี่ย600เศษนี่ต้องเปิดได้5ดาวซ้ำประมาณอีก3ตัวเราทำไงทีเนี้ยแสดงว่าผมจะต้องทำการสุ่ม จริงๆสุ่มสกอร์ส้มเนอะจนได้มอนซ้ำประมาณ2ตัว3ตัว โอ้แล้วมันจะมาซ้ำให้เร็วๆนี้ไหมเนี่ย จริงๆเปิดสกอร์ส้มช่วงนี้ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอยู่นะฮะเพราะว่านอกจาก rate up ออมืดแล้วเนี่ยมันยัง rate up ตัว3ธาตุหลักที่เราเลือกไว้ด้วย เอาหน่อย นี่ผมกดแบบข้ามแล้วนะ เฮ้ย มันยังไม่มาเลยดิ นี่ผมเลือกตัวอะไรไว้บ้างเนี่ย มีเจ้าจอนไอตัวผีลมนี่ผมเหมือนจะได้ไปแล้วนะแล้วก็มีกาบิลุน้ำนะครับ5 ดาวยังไม่ออก โอ้โห scroll มันสู้มือซะด้วยดีน้อง แล้ว scroll มันสู้มือซะด้วยดี เกมนี้ไม่มีการันตีนะครับถ้าซวยเนี่ย scroll 1,000 ใบแม่งไม่มี5 ดาวสักตัวเลยก็ มีให้เห็นบ่อยไป อุ้ย5 ดาวยังไม่มาสักตัวเหรอ อุ้ยออไฟ 3-1 แล้วครับใน channel ป่านี้น่าจะแตกตื่นนะครับนักพยากรณ์เฮ้ยพี่บิ๊กได้ออมืดพี่บิ๊กได้ออมืด เอา นักพยากรณ์ธาตุไฟอะดิ <laughs> โอ้โหแดงแจ๋มาเชียว สีมันก็จะแปลกๆหน่อยออมืดชายนี่ rate up กี่โมงวะเนี่ย rate up จอนกาบิลูน้ำกับผีสาวลมไว้ออไฟมาเจ๊ เดี๋ยวนะจริงๆเรามี scroll legend อยู่นี่หว่าเราเปิด scroll legend ก่อนดิจัดไปฮึบ หุย ฟินิกลม <laughs> ตกใจทำไมครับเนี่ยซ้ำสองแล้วมาขาดซ้ำมีแค่ตัวเดียวทุกคนสู้ๆเฮ้ย คือ มันผิดเพี้ยนไปหมดแล้วอะตอนนี้ไปอยากได้มอนซ้ำแล้วไง เจ้ามนตราฮาร์ป นักบวชอสูรเฮ้ยทำไมดวง5ดาวมันก็เอาเรื่องอยู่นะหรือว่าคลิปนี้มันมีของทุกคนผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะได้ใช้ปีกเลยก็ว่าได้นะทุกคนว่ามีสิทธิ์ไหม นี่บูชายันอไฟเพื่อ summon อมืด มาจัดไป เฮ้ยจริงๆมันใช้แค่2ตัวนะเราไม่ได้ต้องการถึง3ตัวเลยนะครับคำนวณผิด <laughs> โอเคแล้วก็ใบสันเราจะได้หินนี้มา10เม็ดแล้วก็เอามาแลกปีกลุงโอเคจัดไปไป โอ้ยแม่งเอ้ย เอาหน่อยหนู เฮ้ยเกือบแลกผิดแล้วไงปีกลุงอยู่นี่ ปึ๊บเรียบร้อยปีกลุงมาแล้วถ้ามันได้ออกมาเป็น5ดาวแสงมืดเนี่ยมันจะให้เราเลือกซ้ายกับขวาเลยครับทุกคนรอบนี้นะมันต้องเป็นอมืดสักข้างแล้วล่ะจริงๆทุกคนว่าไหมผมควรจะต้องได้อมืดสักข้างแล้วล่ะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากสกอร์แสงมืดก่อนละกันนะครับมา วันนี้เหมือนดวงเราก็จะค่อนไปดีหน่อยๆเนอะเพราะว่า5ดาวดูแบบแตกง่าย ขอร้อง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 ให้มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ้างช่วงนี้นะครับ ID ผมนี่คือแบบสะบักสะบอมไปหมดแล้วอะเอาจริงมา3 2เฮ้ยตื่นเต้นว่ะเฮ้ยเกลือเคีย
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
<laughs> ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับทุกคนแล้วก็ฝาก Subscribe Channel OhBIGz กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ3 2 1 ไปครับ ค่อยๆ ขอให้โชคดีจบแบบ Happy Ending ฮึบ มิโนเทรอส เฮ้ย โอ้โห แม่งปุ่ม skip ขึ้นช้า ไอเราก็นึกว่าโหลดออมืดอยู่ <laughs> เป็นเรื่องเป็นเลียวอาบิ๊กอะอาหวังอาหวังออราเคิลมืด <laughs> โอ้โห เศษสกอร์แม่งไม่ผ่าสักใบ ไปเรื่อยๆ ขอออราเคิลมืดหน่อยครับ ไม่กระตุกไม่มีแสงม่วง โอ้โหลูกเต่าแสงไงตัวนี้ดีนะครับแต่มีแล้วไงเหลือ14ใบ เข้า cutscene ไป ซับชาลี ซับชาลีมืด ไปรัวๆ ขอผ่านรัวๆครับ ขอเข้า cutscene ไปสักทีนะโอ้โหฝันหวานเลยวันนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นเวลา 3:30 แบบเป๊ะๆเลยนะครับ 3.30 เปิดได้อมืดเข้านอนหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยว stream Summoners War ให้ทั้งวันเลย จัด Summoners War ให้แบบ3วัน3คืน stream จนกว่า YouTube จะตัด เหลือ9ใบแล้วหนู เหลือ9ใบแล้วน้องเอาหน่อย ขอ cutscene หน่อยครับ cutscene หน่อย cutscene หน่อยฮึบ6ใบ5ใบแล้วครับ โอ้ย please แม่งเอ้ยตัวเมื่อกี้ก็ดันเป็นใบสันแสงอีกไม่มาให้มันไม่ซ้ำจบๆไปวะ เฮ้ย โอ้โหไม่ผ่าแล้ววะ20ใบผ่า2 4ดาว2เลยดิ โอ้โหแม่งเอ้ย ต้องมาลุ้นกับสกอร์ข้ามท่าอีกแล้วหัวจะปวดมาเอาดีๆ อุ้ย บาเย็กไฟว่ะปีกลุงทำงานหน่อยลูกพี่ขอร้องละ เฮ้ย โอ้นี้มูชะ เหลือ9ใบแล้ว ถ้ากดถูกจังหวะเราจะได้เข้า cutscene นะครับ ซ้ายออมืดขวาโควาซี่นี่ลำบากใจเลยถึงตอนนั้นอยากลำบากใจจังเลย <laughs> อยากลำบากใจจังเลยครับผมเหลือ7ใบแล้ว โอ้โห มันต้องกระตุกสักหน่อยเนอะ6แล้วครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ย มาเหลือ5ใบ ฮึบ cutscene ไป cutscene ไปน้อง โอ้ ฮึบ อุ้ยทุกคนมากระตุกนิดนึงปะนิดนึงอ่ะทำไมดวง5ดาวมันก็เอาเรื่องอยู่นะอาจจะได้ใช้ปีกเลยก็ว่าได้นะมันจะให้เราเลือกซ้ายกับขวาเลยครับมันต้องเป็นออมืดสักข้างแล้วล่ะ อังอังอังโตเตโมนายสุกิ โดราเอมอ เหลือ3ใบ ไม่กระตุกเลย เหลือ2ใบ เฮ้ย รอบนี้มันผ่าแรงแปลกๆปะ คิดไปเอง <laughs> อันนี้คือคิดไปเองนะครับ รอบนี้ก็ผ่าแปลกๆตอนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ลุ้นโอกาสได้เยอะเท่านี้แล้วไงทำไมดวง5ดาวมันก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยตัวนี้เรายังไม่มีทุกคน บักจอน เดี๋ยวเราน่าจะได้ทำทีมระเบิดนะครับตัวนี้เรายังไม่มีสวยปรบมือ อย่างน้อยได้มอนใหม่ไปเล่นเนี่ยมันค่อยถึงคุ้มเงิน 15,000 หน่อยทุกคน 15,000 ได้ตัวใหม่มาเล่นบ้างโอ้โหไม่ใช่พี่แบบซ้ำไม่พัก 15,000 20,000 เหมือนเติมเอาเพชรมาฟาร์มอะไอแพ็คก่อนหน้านี้นะ <laughs> โอเคแล้วก็ scroll ข้ามธาตุหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการต่อชีวิตแล้วกันนะครับใครดูมันจะถึงตอนนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดถูกใจกันไว้ด้วยทุกคน มา บายเย็กไฟซ้ำ แลกเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะแลก scroll แสงมืดเอาเท่าที่เราแลกได้ ได้กี่ใบวะเนี่ยโอ้โหได้6ใบจะได้สัก1ผ่าไหมวะเนี่ย6ใบ มาไปต่อ ตอนนี้ ohbigz ก็ยังพยายามสู้ชีวิตอยู่นะครับยังไม่ยอมแพ้ก่อนตู้ออมืดจะออกมา เอาหน่อยทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังคอยตามดูคลิปของช่อง ohbigz แล้วก็คอยติดตาม live stream คอยให้กำลังใจนะครับแค่เข้ามาพูดคุยพิมพ์ไม่ได้ผมเห็นชื่อเนี่ยแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วมา6ใบ ขอสัก1ผ่า นะขอลุ้นหน่อยไปครับ5ครับ หุ้ยได้1ผ่าจริงวะ โอ้โห2ลูกเต๋า ลูกเต๋าขาวลูกเต๋าม่วงกันเลยทีเดียว โอ้ บอลชอนมาส่ง <laughs> แป๊บหนึ่งฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะแก๊ปค่ะถึงแล้วค่ะอยู่ข้าง
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมครับประมาณสัก30วิ ได้โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวเรารีบเปิดอีก4ใบทุกคนฮึบ ฮึบ เฮ้ยคีเมล่าอีกแล้ว2ครับ1ครับ เรียบร้อย โอเคก็เดี๋ยวก่อนที่ไอ้ตู้ออมืดจะออก2วันเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะได้เติมเพิ่มอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่อง ohbigz แล้วก็ฝากถูกใจแล้วก็ Subscribe ติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคลิปมารัวๆแน่นอนตอนนี้มีปีกลุงและตอนนี้ไฟผมเริ่มกลับมานิดๆแล้วครับเจอกูนี่ออมืด <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ผม ohbigz ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับฝากร้าน Richman Shop ด้วยใครคิดจะเติมเกมร้านนี้ ohbigz รับประกันนะครับไปสำหรับคลิปนี้ผม ohbigz แล้วก็ใบสันแสงที่ถูกกินไปแล้วเนี่ยขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนี่พอ awake เสร็จแล้วใส่ costume เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวนี้ครับเจ้าเสงเค้กนะ เฮ้ยไปผมไปแล้วเจอกันครับทุกคนใครจะสุ่มอะไรก็ขอให้ดวงดีขอให้ได้ตัวที่อยากได้จะได้มีกำลังใจเล่นเกมแล้วก็มาติดตามช่อง ohbigz รัวๆแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณมากครับบ๊ายบาย peace